เริ่มกลับมาทำงานแล้วเริ่มกลับมาปกติแล้วเป็นไงบ้างเราหลังจากที่แบบว่าเนาะ
ใช่ค่ะ หนูว่างงานมา หกเดือนแล้วค่ะก็อันนี้จะเป็นโปรเจกต์แรกของปีนี้ค่ะ
เออ เออ
ที่ที่ได้กลับมาทำงานนะคะ
เป็นไงบ้างคะ เป็นไงบ้างเออ
โอ้เอ่อตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าว่างมานานก็เลยเหมือนแบบว่าต้องทำงานบ้างแล้ว อย่าอยู่บ้านเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ช่วงว่างทำอะไรบ้างเอสช่วงที่ผ่านมา
เอ่อช่วงว่างที่ผ่านมาก็ทำต้นไม้ <laughs> เอ่อเล่น TikTok ค่ะ
อ่า
แล้วก็นอนอยู่บ้านยาวๆค่ะ
ทำต้นไม้นี่ตามรอยพี่เคนเหรอไงเออ
<laughs> เป็นลูกมือค่ะ
เอาลงมือช่วยกันทำนิดนึง
ใช่ใช่ค่ะ
ได้เรียนรู้อะไรจากเขาไหมเรื่องต้นไม้
เรียกว่า
เอ่อเรียนรู้เยอะนะคะ ส่วนใหญ่ก็เรียนรู้การใช้แรงงานอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเออยกถาดยังไงอ่ะอันนี้ต้องผสมน้ำนี้มาลดน้ำต้นไม้อบวิธีการอบยังไงเป็นพวกเนี้ยค่ะ
เออ
ที่เราทำเป็นประจำอยู่แล้วค่ะ
ใครใช้ใครคะ
ก็คือ
ใครใช้ใครใคร
อะไรนะคะ
ใครใช้ใครคะแรงงาน
ใช้ใคร
เอ่อพี่เคนใช้แรงงานหนูค่ะ เพราะว่าเขาจะเป็นมือตัดต้นไม้
ก็คือ
เราก็เป็นมือปฏิบัติ มือปลูกแล้วก็มืออบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เออคือไม่ได้ออกไปไหนเลยหกเดือน
ไม่ได้ออกไปไหนเลยค่ะมันก็อยู่แต่ในในสวนเนี่ยแหละค่ะอืม
อันนี้ก็คือสวนพี่เคนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ร้านอะไรออกไปดูไม่ได้อะไรไหม
ร้านไปดูบ้างค่ะ ตอนนี้ก็ปรับเปลี่ยนร้านด้วย หนูหันมาขายก๋วยเตี๋ยวด้วยค่ะ
เออ
จากตอนแรกที่ขายแต่ข้าวอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นบอกว่าปรับปรุงแล้วแบบพอเหมือนให้ให้ตอบรับกับสถานการณ์มันเป็นยังไงบ้างเอาดี
ใช่ค่ะ คือด้วยความที่พอมันเป็นขายข้าวอย่างเดียว ด้วยความที่วัตถุดิบมันเยอะมาก แล้วลูกค้าก็อาจจะไม่ได้มีเยอะขนาดนั้น บวกกับช่วงโควิดด้วย เราก็เลยต้อง เราอยากเปิดร้านต่อ เราก็เลยอาจจะต้องแบบพยายามปรับเปลี่ยนลองดูหลาย ๆ วิธีว่าแบบไหนมัน work กับสถานที่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตอนนี้เพิ่งขายมาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ ก็รู้สึกว่าเออเหมือนเหมือนจะดีขึ้นค่ะ แต่ว่าก็ต้องรอดูต่อไปค่ะ
ๆ feedback feedback มันโอเคใช่ไหมหมายถึงว่าเราปรับพอเปลี่ยนมาเป็นตรงนี้แล้ว
feedback ดีดีดีขึ้นค่ะ ดีเลยค่ะ
อย่างที่ผ่านมาเราก็คือสู้มาแต่ละ
กับ
สู้มาตลอด
เดือน
เออกับร้าน
สู้สู้มาตั้งแต่โควิดแรกเลยค่ะ
รอบแรก
คือก็ จะปิดไม่ปิดจะปิดไม่ปิดแต่เราก็ยังไม่อยากปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
ซึ่งมันอ่ะถามตรงๆนะที่ผ่านมามันแบบว่าเจ็บตัวเยอะไหมเอสเออ
โอ้เจ็บตัวเยอะมากค่ะ มีแต่ควักของตัวเองทุกเดือนเลย
เออ
จริง ๆ คือเปิดขายนี่ยังไม่ได้กำไรเลยนะคะ แต่ว่าใจใจมันรักค่ะ
สู้เนาะ
สู้
เออเออ
ใจมันสู้
คือกะว่าอยากทำให้มันแบบขึ้นใช่ไหม
ใช่ อยากทำจนวินาทีสุดท้ายให้รู้ว่าแบบ เออมันมันจะไปต่อได้ไหมหรือว่ามันไม่ได้แต่เราก็ขอสู้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรามี limit ไหมคะว่าเออเราจะสู้ไปถึงไหน
เออถ้าถ้ามันสุดตรงถึงตรงนี้แล้วฉันจะต้องตัดสินใจแล้วอะไรอย่างเงี้ย
พอแล้วกัน
เอ้ยรอดูปีหน้าค่ะขออีกขออีกปีหนึ่งถึงปีหน้าละกันนะคะ
อ่า
ซึ่งเออ
ยังไหวอยู่เนาะ
เออต้องไหวค่ะ <laughs> มาเกือบเกินครึ่งทางแล้วค่ะ
เพราะเดือนหน้ามันก็เริ่มคลายล็อกในหลายๆหลายๆอย่างแล้วเนี่ยเราคิดว่ามันจะดีขึ้นไหม
ใช่ก็หวังว่าค่ะอยากอยากให้ดีขึ้นแล้วก็คิดว่าน่าจะต้องดีขึ้นแหละ แต่แค่อาจจะต้องอดทนรอหน่อยค่ะ อืม
ค่าใช้จ่ายรายเดือนก็คือล ยังแบกไหว
ยังยังแบกไหวอยู่ค่ะแบกไหว
อ่ะลูกน้องลูกน้องอะไรลดพลังงานอะไรยังไงไหม
เอ่อก็เหมือนเดิมเลยค่ะปกติเลยค่ะถ้าถ้าวันไหนที่ลูกค้าเยอะมันก็ต้องมีพนักงานเราก็ไม่สามารถลดได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รันรันร้านปกติเลยค่ะ
อืมบอกคนแบบแฟนๆว่าไปกินกันได้เนาะ
ได้ค่ะก็ใครที่ผ่านมาแถวรังสิตนะคะสามารถแวะมาได้นะคะอยู่คลองสี่นะคะปั๊มเอ่อเอสเอสโซเข้าเทคเข้าเทคค่ะ
อาจจำถูกไหมลูก
นะคะปั๊มเข้าเทคค่ะ
เข้าเทคนะ เออ
เออ
ใช่ค่ะ
อ่า
โอเค จะมีแบบว่าออนไลน์แฟรนไชส์
ใช่แล้วก็มี Delivery ด้วยค่ะอืม
อืม อ่ะพี่เอพี่ขออีกเรื่องหนึ่งเนาะ
ค่ะ
มันมีแบบแบบมันถูกโยงกลับไปอะไรอย่างเงี้ยแบบว่ามันมีคู่รักเลิกเงียบอะไรอย่างเงี้ยเราก็ติดหนึ่งในรายชื่อเขาไปด้วยเลยสำหรับคู่เราอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอคะ
กระแสข่าวลืออะไรอย่างเงี้ยเออเราได้เห็นข่าวข่าวนี้บ้างมั้ย
อ๋อ ไม่เห็นเลยค่ะไม่เห็นค่ะ
เออ เพราะเพราะว่าเอาจริงนะพอหลายคนก็แบบว่าเหมือนเรากับพี่เคนเหรอรูปอ่ะปลดล็อกหรือยังเอาจริง
อ๋อ
<laughs> คนก็เลยไปจับผิดตรงนี้ไง
ไม่ อ๋อปกติเลยค่ะไม่ไม่แต่ก็ยังไม่ได้ปลดล็อกค่ะคือเขาเราแค่รู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยวไว้มีรูปใหม่เราก็ค่อยลงตามปกติแต่เราก็แบบไม่ได้ไปนั่งเปิดรูปอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมันซ่อนเยอะมากถ้าจะเปิดมันก็ต้องเปิดเยอะมากก็เลยเออไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยลงใหม่ละกันอะไร
อืม เออ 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 อ่า เออเออ เออ
ยืนยันว่าดีอยู่
เงี้ยค่ะ ปกติดีอยู่ค่ะดีอยู่ค่ะแฮปปี้
เออ
สบายใจได้ยังช่วยกันดูต้นไม้อยู่
ดีค่ะ
นะ
เนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
เรางงไหมคะเวลาที่แบบว่ามีเลิกเงียบทีไรจะต้องมาโยงมาคู่เราตลอด
เออเนี่ย เออมันจะต้องโยงมาถึงเราเพราะว่าแบบมันกระแสเรามัน
อ๋อ
ต้องลง
เข้ามา
อืม
รูปอะละต้องลงรูปอะละ
เออค่ะ รายชื่อติดดีกว่าเออติดรายชื่อเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
อาอาจจะเพอไม่ได้ลงรูปมั้งคะ
อ่า
อาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเดี๋ยวลงค่ะ
จะไปปลดล็อกไหม จะยอมใจอ่อนปลดล็อกเมื่อไหร่ก่อน
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไว้เดี๋ยวลงรูปใหม่ง่ายกว่าค่ะลงรูปใหม่ง่ายกว่าค่ะ
อ่า
หรือว่าหรือว่าเออ
หนูรู้สึกแค่ว่ามันซ่อนไปแล้วแล้วก็ ไม่อยากไม่อยากปลดอ่ะมันมันเยอะมันต้องมานั่งไล่ปลดอะไรอย่างเงี้ยลงใหม่ง่ายกว่าค่ะ
อ่าทีละ อ่า